เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาหลงมาดูนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวนะครับ Alucard นะครับพอดีผมได้โมนา เป็นตัว secret นะครับ โอ้โห ได้ยากมากนะครับตัวนี้ เป็น meta นะฮะ โอกาสที่ไปดูมานะครับ ในวิกิน่าจะ 0.04% นะครับ แหมผมโดนไปเกือบ 400,000 เนี่ย ไปเราไปดูเลยดีกว่านะ ว่าตัวละครจะเป็นยังไง เอาละครับเราก็เข้ามาใน Infinity แล้วนะครับ ตอนนี้ขอฟาร์มเงินก่อนนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับฟาร์มตังค์ก่อน ฟาร์มตังค์แล้วเราก็จะมาวาง Alucard กันนะครับ แหม ตัว secret นะครับโมนาส ตึงนะครับ รวยขนาดไหนนะครับ ดูชุดผมเลยครับ แต่งเสมือนเลย วางครั้งแรกนะครับจะตี 8,500 จาก passive นะครับโอ้โห ตัวละครที่โคตรโกงเลยครับเพราะว่าจะตีแล้วนะครับจะทำการ ติด debuff นะครับ 20% นะครับตีแรงขึ้นนะครับโอ้โหแล้วก็ตีติดระดับนะครับ 25% นะครับ มาเราแบบขั้นแรกกันเลยดีกว่า ตังค์ 425 นะครับ มี buff โมนาครับ damage จะกลายเป็น10,720 นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับเพิ่มระยะมา เล็กหน่อยนะครับ เป็น 30.9 ครับ ขั้นต่อไปนะครับ โอ้โห จาก 10,000 นะครับจะกลายเป็น 16,000 เลยนะครับ ลด cooldown ทั้งหมด 0.4 วิ แล้วเพิ่มระยะมาประมาณ 2 เปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ เป็นท่ารัวกระสุนปืนนะครับน่าจะตีหลายฮิตนะครับ ขั้นที่3นะครับ ใช้เงิน 8,400 3,800 damage จะกลายเป็น 1,800 นะครับ cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ขั้นต่อไปขั้นที่6 5 นะครับ damage จะกลายเป็น 20,000 นะครับเกือบ 26,000 นะครับ ตีเร็วขึ้น 0.4 วินะครับระยะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ตีฟูอีนะครับโอ้โหแหมแป๊บนึงนะครับ ไม่อยู่นะครับ แค่วางกันหลังนะครับ ขั้นที่5นะครับใช้ตังค์ทั้งหมด4,000ด้วยนะครับ damage จะกลายเป็น 20,000 นะครับ ตีเร็วขึ้น 1.4 ครับ ระยะเพิ่มขึ้นมา 0.9 นะครับ duration เพิ่มมาครับ 1.1 นะครับ อัปเกรดขั้นที่6นะครับ damage เพิ่มมาเป็น 23,000 ครับเกือบ 24,000 ครับ cooldown เท่าเดิมครับ ระยะเพิ่มขึ้นมา 1.2 ครับ ขั้นที่7ครับขั้นที่7ที่เพิ่ม damage ขึ้นมา 26,000 ครับ แล้วก็เพิ่มระยะมา cooldown เท่าเดิม เปลี่ยนเป็นท่าโจมตีใหม่นะครับ ใช้ตังค์ 3,000 ครับ เป็นโจมตี circle นะครับ จะตี3ฮิตนะครับ โอเคครับอัปเกรดขั้นที่8นะครับ damage จะกลายเป็น 27,000 นะครับ cooldown เท่าเดิม ระยะเพิ่มขึ้นมานะครับ 4.6 นะครับ ใช้ตังค์ทั้งหมดเกือบ 12,000 เลยทีเดียว อัปเกรดขั้นที่9นะครับ จะอัปเกรดเป็น damage นะครับ 30,000 เลยทีเดียว cooldown เท่าเดิมครับ ระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น 1.6 1.2 ครับ ใช้ตังค์ทั้งหมด 1,300 อีก 13,300 ครับ ขั้นที่10นะครับ damage กลายเป็น 33,000 นะครับลด cooldown นะครับ 0.4 ครับ แล้วก็ตีเร็วทั้งหมดครับ 1.1% ก็เพิ่มระยะนะครับ ใช้ตังค์ทั้งหมดนะครับ 15,669 เปลี่ยนท่าโจมตีใหม่ด้วยนะครับ E4E ครับ โห อัปเกรดที่ 11 นะ damage นะครับ กลายเป็น 35,000 ครับ ตีเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็นตีเร็วขึ้นนะครับเป็น 14 ครับ ระยะเท่าเดิมครับ ใช้ตังค์ทั้งหมด ในการอัพนะครับ ตอนนี้อัพเป็นขั้นที่ 11 นะครับ 19,000 19,000 นะครับ ต่อไป มันจะเพิ่มอะไรมาครับ passive เป็น skill กดนั่นเองครับ skill passive เป็นอะไร เป็น skill กดนะครับ จะเสกมอนออกมานะครับ แล้วก็ตีเร็วขึ้น 10% นะ ทุกครั้งที่มอนตายนะครับ ทุกครั้งที่มอนชน ทุกครั้งที่มอนที่เราเสกมานะครับ ชนมอน ศัตรูเนี่ย จะเพิ่ม damage ทุกตัวเนี่ย 1% นะครับ สูงสุดที่ 35% นะครับ โอเคครับ ตัวนี้อัพ ตันไปแล้วนะครับ ใช้ตังค์ทั้งหมดนะครับ เกือบ 100,000 เลยนะครับ ต่อหนึ่งตัว เป็นมีโมนาดบอกเลยว่าตึงมากครับ เลือดไหลนี่เข้าใจกันเลยทีเดียว มาเรามาลองกดเสกกันเลยดีกว่า นี่ cooldown 150 วินาทีนะครับ มา buff โมนาดนะครับ buff โมนาด เลือดมอนมีทั้งหมด10,000 กว่านะครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ถ้ายังไม่มี buff โมนาดนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 นะครับ ถ้า buff ลินนี่ครับ ถ้า buff น้องลินนี่ก็ damage Alucard ที่จะอยู่ที่ 41,000 กว่าเลยนะครับ มอนที่ติดก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะ เป็น2ตัวละ 20,000 กว่า ตึงมาก โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ Alucard มด buff โมนาชนะครับ ก็ลืมบอกไปเลยครับว่าตัวละคร Alucard ที่ผมรีวิวตัวนี้นะครับ stat ทุกอันนะครับเป็น Z นะครับ เลเวลตัน buff โมนาชนะครับ ถ้ารู้สึกชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากให้รีวิวตัวไหนก็ เม้นได้เลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ตัวต่อไปผมอาจจะรีวิว ชายอินโมนาดนะครับ ขอ spoil ไว้เลยนะครับว่าไม่ตรงสายแต่โคตรโกงเลยนะครับแหม บ๊ายบายครับ